PayPal USD หรือตัวย่อว่า PYUSD ตัวนี้คือเหรียญอะไรนะครับ นั่นก็คือเหรียญ Stablecoin ของ PayPal นั่นเอง วันนี้เรามาพูดถึงเหรียญต้นน้ำ 3-7 นาทีด้วยกัน เจาะเหรียญนี้ว่าจะมีผลประโยชน์ต่อคุณในการถือยังไงบ้าง ในเมื่อ PYUSD เท่ากับ 1 ดอลลาร์ มีการ peg กับดอลลาร์หรือเงิน fiat นะครับ ที่เป็นเงินสกุลดอลลาร์ แล้วก็ตราสารพันธบัตรรัฐบาลของฝั่งของสหรัฐอเมริกา 1 ต่อ 1 แบบ 100% นะครับ คล้ายๆกับ USDC ฉะนั้นถ้าท่านจะซื้อต้องดูเรื่องของแพลตฟอร์มในการทำการ staking นะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าเขาแข่งกันอยู่นะครับ เรื่องของการ stake นะ เพื่อจะฝากนะครับ เราก็ได้ดอก ดังนั้นจุดประสงค์ของ PayPal ในการทำ PYUSD เขาต้องการที่จะทำโปรเจกต์ของเขา PayPal เมื่อก่อนมันเป็นแพลตฟอร์มการชำระเงินนะครับ เพื่อจะทำให้สามารถที่จะชำระเงินดอลลาร์ผ่านแพลตฟอร์มของเขาได้นะครับ เป็นรูปแบบดอลลาร์ดิจิตอล ตอนนี้เขาออกมาเองแล้ว เพราะเขาเตรียมตัวนะครับ ที่จะทำพวก DApp เว็บ 3.0 นะครับ แล้วก็ตัวของ NFT อะไรที่จะเกิดขึ้นกับ PayPal เขาจะมีการซื้อขายบนแพลตฟอร์มของเขานะครับ ฉะนั้นตอนนี้มีความน่าตื่นเต้นนะ PayPal ไม่ใช่แค่สามารถที่จะซื้อหรือแลกเฉพาะเงิน fiat ได้นะครับ แต่อีกหน่อยจะสามารถที่จะเป็นกระดานเทรดของตัวเองได้บนคริปโตนะครับ แล้วก็มีการซื้อขายและสามารถที่จะ swap ระหว่างเงิน fiat กับคริปโตเคอเรนซีได้ที่เป็นเหรียญนะครับ บนแพลตฟอร์มของ PayPal นั่นเอง ฉะนั้น PayPal ต้องมี PYUSD ออกมา เพื่อจะเป็นตัวเชื่อมนะครับ ในยุคแรกๆเนี่ยอาจจะเชื่อมระหว่างดอลลาร์กับคริปโตนะครับ รวมถึง PayPal เองก็ต้องมีการระดมทุนด้วยนะครับ ตอนนี้ซื้อขายได้ที่ไหน 1 คือกระดาน Bitmart 2 คือคุณต้องไป swap บนแพลตฟอร์มของ Ethereum นะครับ เพราะ Ethereum เนี่ยเขาทาง PayPal เนี่ยเขาออกนะครับ สัญญาณโดย Ethereum คุณสามารถเข้าไปใน Coin Market Cap นะครับ เราหาลิงก์ของกระเป๋าของเขาแล้ว swap ได้เลยนะครับ เราก็ทำการ swap เปลี่ยนสกุลเงินไปมาได้นะครับ หรือจะรอ Bitmart หรือรอกระดานอื่นๆก็ได้นะครับ แล้วเรามาดูกันว่ากระดานต่างๆเนี่ยเขาให้ดอกเท่าไหร่นะครับ ต่อปีคล้ายๆกับตัวของ USDT Luna Classic ที่เป็น USTC อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลองดูว่าเขาจะออกดอกได้เท่าไหร่ ต้องติดตาม